น่าจะเกือบสิบปีได้ครับ บ่ได้ผ่านการใช้งานเลย นี่เพิ่งจะมาใส่งานเป็นครั้งแรกครับมือ เอามาเปลี่ยนแทนหัว ตัวนี้ บ่รู้ว่าจะติดบ่ครับ นี่ครับ กำลังลองสตาร์ท สวัสดีครับผม <laughs> มื้อนี้จะพามาเบิง เปลี่ยนหัวครับ เปลี่ยนหัวรถไถออกครับ อ่าหัวนี้เป็นหัวหัวซิ่งครับ
ยามาฮ่า
หัวนี้เป็นหัวคูโบต้าครับอีที่ครับ เกิดการน็อกครับผม บ่เป็นน็อกหรอกครับคือน้ำมันเครื่องแห้งครับ น้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็ ชาบน่าจะละลายครับเติมน้ำมันเครื่องเครื่องติดอยู่แต่ดังครับ นี่ก็เลยเอา เอาตัวนี้มาปลุกปลุกใส่ครับ หลังจากถิ่มไว้ตั้ง น่าจะหลายปีครับน่าจะเกือบสิบปีได้ครับ บ่ได้ผ่านการใช้งานเลย นี่เพิ่งจะมาใส่งานเป็นครั้งแรกครับมือ เอามาเปลี่ยนแทนหัว ตัวนี้ บ่รู้ว่าจะติดบ่ครับ นี่ครับ กำลังลองสตาร์ทอยู่ครับ เบิ่งสภาพนี่ครับ หัวตัวนี้เป็นหัวสิบเอ็ดแรงครับ สิบเอ็ดแรงครึ่ง น่าจะสิบเอ็ดแรงครึ่งครับ นี่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นยันมาครับ แม่นปะ
มา
อ่า เครื่องตัวนี้จะเป็นเครื่อง
จิ๋วจอมพลัง
น่าจะเป็นเครื่องยันมาครับ
เจ้าจอมพลัง
จอดไว้สิบปีแล้วยังบ่ได้สตาร์ทเลยครับ มีสภาพมาเบิ่งว่ามันสิติดบ่ครับ ทางเดิมครับ เอาสตาร์ทต่อดูอีกอีกรอบนึง จะเปลี่ยนกัน จะเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน นะครับควันเริ่มออกแล้วประมาณเกือบ น่าจะสิบปีครับ ที่บ่ได้ใส่เลย นะครับ ได้อยู่มั้ง เดี๋ยวลองหยอด ลองหยอดน้ำมันดู เอามาถ่ายก่อน ลองหยอดน้ำมันดู สิบปีครับบ่ได้สตาร์ทครับ
ปล่อยเลยปล่อยเลย ปล่อยมันอุ่นเครื่องเลย เออ เอาไปมากว่านี่ได้เปลี่ยนกวางมั้งวะ ฮะ เปลี่ยนกวางเลยกูว่า ไม่พอกันอยู่ไหม กวางนะ
นี่ครับ สิบ จอดไปประมาณสิบเกือบสิบปีครับ ใส่ ใส่สูตรหยอดน้ำมันครับผมหยอดน้ำมันติดเลยครับ หยอดน้ำมันใส่กล่องครับ อ่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนก่อนที่เอามาใส่งานครับ ใส่ได้ผลนะครับ ติดแล้วครับผม อ่าเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ครับ
ก็ลองเอาฟ้าเลยดี
ฮะ
ว่าไทยฟ้านี่ดินว่าแค่ ทางฟ้าทาง